สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ replay ใน OBS Studio ครับ อาจจะเห็นว่า OBS ของผมมันแปลกๆ เพราะว่าผมลงธีมอื่นนะครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง replay นั่นเนี่ยมันก็คือการแบบเอาวิดีโอที่อัดผ่านไปแล้วเนี่ยมาเล่นใหม่นั่นเอง โดยผมจะสอนเป็นสองแบบนะครับ เป็น replay แบบทันทีเมื่อภาพแบบในจุดนั้นเนี่ยผ่านไปปุ๊บเรากด scene replay ปุ๊บมันก็จะเอามาเล่นใหม่อีกรอบเลย หรือว่า replay แบบอัดไว้ก่อน แล้วเราก็เอามาเล่นอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งโดยปกติในการทำ replay เนี่ยเราก็จะไม่ใช่คนแบบเล่นเกมเองอยู่แล้วใช่ไหมเราก็อาจจะทำแบบแข่งเกมหรืออะไรเงี้ยแล้วเราก็กด replay ดูนะครับ โดยขั้นแรกเนี่ยเราก็ต้องมี scene ที่เป็นอ่าเอาไว้ถ่ายทอดสดเกมตามปกติของเราอยู่แล้วครับ แล้ว scene อีกอันหนึ่งก็คือ scene สำหรับเล่น replay นะครับ ซึ่งเราสามารถใส่ตัวอักษรหรืออะไรก็ได้นะครับ เขียนว่า replay ไป โดยขั้นแรกเนี่ยแล้วก็ไปที่ setting กันเลยครับ แล้วก็มาที่ output output นะครับแบบ simple เนี่ยมันจะมี streaming กับ recording อยู่ แล้วข้างล่าง recording เนี่ยจะมี enable replay buffer อยู่นะครับ อันนี้แหละครับ replay buffer คืออะไร คือมันเป็นการอัดเพิ่มเติมนะครับ นอกจากการ record ธรรมดาหรือว่าการ stream นะครับ replay buffer เราสามารถอัดไปแล้วเราก็เอาวิดีโอเนี่ยออกมาในช่วงนั้นๆเนี่ยออกมาเป็นช่วงๆได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง record อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเราก็ติ๊กอันนี้ไปก็ได้ โดยเมื่อเราติ๊ก replay buffer แล้วนะครับ มันจะถามว่า replay buffer มากที่สุดกี่วินาที แล้วก็ตั้งไป ผมตั้งไว้อ่ายี่สิบ วินาทีนะครับ เราจะตั้งเป็น หกสิบ วินาทีก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือ แรมนะครับ คือ replay buffer มันจะเก็บข้อมูลไว้ในแรมก่อน แล้วค่อยเซฟออกมาเป็นไฟล์นะครับ อันนี้เราก็เขียนไว้ว่าจะให้มันกินกี่เมกกี่กิกนะครับ โอเค โดยตัวไฟล์ buffer ที่เราได้มาเนี่ย มันจะเป็นการตั้งค่าเดียวกับ recording นะครับ เราก็มาตั้งค่าที่ recording ว่าเราจะให้ไฟล์ buffer เนี่ยไปเก็บไว้ที่ไหน แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการให้มันไปเก็บไว้เลยครับ จากนั้นเราก็ตั้งลักษณะไฟล์ quality ชนิดไฟล์ที่เราต้องการ แล้วก็กด apply ไปแล้วกดโอเคครับ จะเห็นว่ามันจะมีปุ่ม replay buffer ขึ้นมา ผมจะยกตัวอย่างให้ดู สมมุติว่าเรากำลังถ่ายทอดสดอยู่ สมมติผมกด stream ไปแล้ว แล้วผมต้องการที่จะ replay แล้วก็กด start replay buffer ไป โดยในตอนแรกเนี่ยเอ่อ OBS มันจะขึ้นแจ้งเตือนมาอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่ขึ้นไม่รู้ทำไม เราก็มาที่การตั้งค่าครับ เราไปที่ hotkey แล้วมันจะมี replay buffer ขึ้นมาครับ ตอนแรกอันนี้ยังไม่ได้ตั้งนะครับ เราก็สามารถตั้งเป็นอะไรก็ได้ เพียงแค่กดที่ตรงนี้ แล้วก็กดตัวคีย์บนคีย์บอร์ดครับที่เราต้องการให้มัน save replay ในขณะที่เรากด start replay buffer เนี่ย แล้วเรากด save ปุ๊บ มันจะแยกไฟล์ออกมา save ในโฟลเดอร์ที่เราเลือกไว้ครับ สมมุติผมกดเลขเจ็ดแล้วกันให้มันกดเลขเจ็ดแล้วเซฟออกมา โอเค สมมุติว่าผมกด stream อยู่แล้ว แล้วกด start replay buffer อ่าดูที่โฟลเดอร์ record ของเรานะครับ แล้วผมจะกดเลขเจ็ด อะไรอย่างนี้ อ่ะ มันก็จะมีตัวไฟล์ replay buffer ขึ้นมาแล้ว ถ้าผมกดเลขเจ็ดอีกทีนึง อ่ะ มันก็จะเก็บไฟล์ replay ไว้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ stop ไป แล้วต่อไปนะครับ ก็คือวิธีการ playback การ replay เอาไฟล์จาก replay buffer เนี่ยมาเล่นใหม่ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปมีสองแบบนะครับนะครับ อย่างแรกผมจะสอนแบบทันที ในการเอาไฟล์ขึ้นมาเล่นเนี่ย เราจะใช้แบบเดียวกันกับการนำไฟล์วิดีโอปกติเข้ามาเล่นเลย คือใช้ Media Source ครับ เราก็เลือกมา อ่ะ โอเค เราสร้าง Media Source ไว้ก่อนตอนแรก แล้วถ้าเราจะทำแบบทันทีเนี่ย ให้เราไปตั้งค่า Recording ก่อนนะครับ ให้เราไปตั้งค่าที่ Advanced ก่อนนะครับ File Name Format เนี่ย เราลบออกไปเลย แล้วเราก็ติ๊ก Overwrite ไปนะครับ ซึ่งถ้าเราอัดไฟล์มาเนี่ย มันจะเป็นชื่อไฟล์เดียวกัน ซึ่งก็คืออันนี้นะครับ เป็นไฟล์ชื่อ replay ตามที่เราตั้ง เราจะตั้งอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ แล้วพอเมื่อเราอัดอันแรกไปปุ๊บ แล้วเราอัดอันที่สองเนี่ย มันจะเขียนทับไฟล์เดิมนะครับ ทำให้เราสามารถ replay แบบทันทีได้เลย ตัวอย่างเช่น ผมกด apply ไปนะครับ ตั้งค่าตัวนี้เรียบร้อย แล้วก็อัด replay มาสักตัวหนึ่งกดเลขเจ็ดไป จากนั้นนะครับ แล้วก็ไปดูที่ replay ของเรา แล้วก็เลือกไฟล์วิดีโอที่มีชื่อว่าที่เราตั้งไว้นะครับ อันนี้ไฟล์เก่าไม่เกี่ยว โอเค เราเลือกไฟล์นี้ไปครับ อันนี้มันก็จะขึ้นไฟล์ที่เราอัดไว้เมื่อกี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้เราดูแบบชัดๆกันนะครับ ผมก็จะเปิดคลิปใน YouTube แล้วกันนะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะ เปิด YouTube ดู
หนีดิครับ ตอนนี้จะรออะไร เฮ้ย
โอเค เสร็จแล้วเราก็กดเลขเจ็ดนะครับ ให้มัน save replay แล้วเราลองดู playback ครับ อ่ะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะเล่นที่เรากด save replay ไว้เมื่อกี้นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็เป็นการแบบอัดไว้หลายๆไฟล์นะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ย recording เนี่ย format มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ไม่ต้องตั้งอะไรครับ แล้วไม่ต้องติ๊กอันนี้ด้วย วิธีการทำนะครับ เราก็กด start replay buffer ไว้ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ทำอะไรก็ได้
ไขดีเฮ้ย วิ่งครับวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งดีเฮ้ย โอ้ของตกอีก
แล้วก็กด
โอ้ย
save replay ไปเรื่อยๆ
วิ่งวิ่งเปิดประตูอย่างแรงโอ้
save replay ไปเรื่อยๆนะครับ
ใครเดิน
แล้วก็จะเห็นว่า
ไปทางไหนวะ
มันก็จะสร้างไฟล์ replay เนี่ยขึ้นมาตลอดตลอดนะครับ
เฮ้ยทางนี้ได้ ห้องน้ำห้องน้ำ
แล้ววิธีการที่เราจะเล่นย้อนกลับนั่นก็คือ <laughs> เราต้องใช้ Studio Mode ครับ แล้วเราก็มาเลือกไฟล์ที่เราต้องการให้มัน playback เนี่ยก็คือ replay ที่เราอัดไว้เนี่ย จากนั้นเราก็กด playback ไปนะครับ อะไรประมาณนี้ เนี่ยแหละครับวิธีการเล่น replay buffer นะครับ เราก็สามารถใส่ตัวอักษรได้เขียนแบบ เขียนให้เขารู้ว่าอันนี้แบบเป็น replay นะอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็น หน้าเกมของเราอะไรอย่างนี้ แล้วอันนี้ก็ กด replay ตามไฟล์ที่เราเลือกไว้ แค่นั้นแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ